ครับก็ประกอบชุดนอนนานะครับ 1,600 วัตต์นะครับเพิ่งเสร็จนะครับเป็น ระบบชุดนอนนาเป็นชุดพิเศษนะครับ ก็จะมีพิเศษตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาลองกันนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ จำหน่ายไฟเข้านะครับ 12 โวลต์นะครับ ก็ เปิดเบรกเกอร์ DC นะครับ สถานะนะครับไฟเข้าเรียบร้อยนะครับไฟเข้าแล้ว 12.8 โวลต์นะครับ แล้วมาเปิด อินเวอร์เตอร์ดูนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟบ้านนะครับ229นะครับเป็นโวลต์ลอยนะครับ229นะครับ ก็ จะชุดนี้นะครับเป็นชุดพิเศษนะครับพิเศษตรงไหน นะครับ ส่วนนะครับที่ว่าพิเศษนะก็คือนะครับตัวนี้ก็จะมี ฟิวส์นะครับฟิวส์ก็จะรองรับอยู่ที่นะครับ 1,000 โวลต์นะครับถ้าเกินฟิวส์ก็จะตัดนะครับ2เบเกอร์นะครับ เบเกอร์ DC นะครับ แล้วก็3นะครับจะเป็น ซินเนอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น timer นะครับ จะเป็น ตัวนะครับวัดกระแสแรงดันนะครับกระแส แรงดันของไฟ AC นะครับ ก็จะแจ้งสถานะอยู่ที่นะครับ228 โวลต์นะครับ โวลต์ลอยนะครับโวลต์ไม่เต็มนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ในโหมดอยู่ในช่วงในโหมดทดลองทดสอบนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับชุดนี้นะครับ ใช้ระบบ 12 โวลต์นะครับไฟ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ 12 โวลต์นะครับแปลงไฟ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ DC นะครับเป็นไฟกระแสบ้านนะครับกระแสสลับนะครับ AC 220 โวลต์ใช้ได้เลยนะครับจะไปอยู่ทุ่งนาที่ไหนอย่างไรนะครับโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับก็นำชุดนี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับเปิดพัดลมดูทีวีเปิด ตู้เย็นนะครับใช้กับกาน้ำร้อนหม้อหุงข้าวชาร์จมือถือนะครับ ส่วนพอร์ตนี้ก็จะเป็นจุดที่ ชาร์จมือถือตั้งเวลาเปิดปิดไฟแสงสว่างได้นะครับก็ใช้งานได้สารพัดนะครับสว่านหินเจียได้ ทุกวงจรนะครับแต่ไม่เกิน 1,600 วัตต์นะครับ ถ้าสนใจนะครับชุดพิเศษชุดนี้นะครับไม่ได้ชุดนี้ไม่ได้ทำจำหน่ายนะครับทำเพื่อที่จะไป ใช้งานหน้างานแต่ถ้า ลูกค้าสั่งสนใจนะครับก็จะทำให้เป็นพิเศษนะครับก็จะจัดเก็บสายไฟให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มีมาตรฐานนะครับมากกว่านี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อวัชระโซลาร์เซลล์อุบลราชธานีนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0966599094 นะครับหรือทาง YouTube นะครับ watchara chanel นะครับหรือทางแฟนเพจ Facebook นะครับวัชระโซลาร์เซลล์อุบลราชธานีและนะครับมีจำหน่ายนะครับที่ Lazada นะครับวัชระโซลาร์เซลล์นะครับ ขอบพระคุณครับ สำหรับในการติดตามนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามในคลิปต่อไปนะครับผมจะได้อัปเดตข้อมูลนะครับการทำระบบโซลาร์เซลล์นะครับในชุดต่อไปนะครับ